ยังไงคู่นี้นางเอกดังประกาศโสดกลางไอจีทำงงทั่วหน้าเลิกไฮโซแล้วหรอ ก่อนหน้านี้เมื่อช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักแสดงสาว สองห้าเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ เธอได้ออกมาเปิดตัวแฟนหนุ่มผ่านอินสตาแกรมเผยภาพคู่ไฮโซหนุ่มคนดัง แนทณัฐพล อัศวะเหม โดยภาพนี้ทั้งคู่นั้นควงกันไปออกงานสังคม แต่ล่าสุดวันนี้ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปันปันเต็มฟ้า เธอได้โพสต์ภาพของตัวเองนั่งอยู่บนโซฟา พร้อมทั้งระบุแคปชั่นสั้นๆว่า โสดค่ะ หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ อีโมจิคอนหัวใจสีแดงและดอกไม้ สำหรับปันปันเต็มฟ้า เป็นลูกสาวของแหวนทิติมา สุดสุนทร นักร้องในสังกัด จี เอ็ม เอ็ม Grammy หลังจากเรียนจบเต็มฟ้าเข้าทำงานที่บริษัทหลักทรัพย์ จัดการกองทุนพัฒจำกัด ปัจจุบันเป็น International Equity Sales ที่ City Group Security Thailand Limited และเป็น Founder ซี อี โอ ของบริษัท Tiana Corporation จำกัด Tiana Corporation Co แอล ที ดี บริษัทขายเสื้อผ้าแฟชั่นผู้หญิงภายใต้แบรนด์ Tina Brand Official และ Tia by Tiana